สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ราคาทองคำนะครับ ก็ปิดพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วานนี้นะครับ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ นะครับ ซึ่งดัชนีดอลลาร์นะครับลดลงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ นอกจากนี้นะครับข้อมูลทางเศรษฐกิจที่ซบเซาของสหรัฐนะครับยังทำให้นักลงทุนมีความคาดหวังว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนี้ และยังคงคาดว่าเฟดนะครับอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยสองครั้งในปีนี้ แม้ว่าเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณนะครับในการประชุมครั้งล่าสุดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งในข่าว จี ดี พี เมื่อวานนี้นะครับเศรษฐกิจสหรัฐก็ขยายตัวเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับซึ่งสูงกว่าตัวเลขประมาณนะครับที่คาดการเอาไว้อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับที่ระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นปัจจัยนะครับที่ส่งผลให้ดอลลาร์ปรับตัวลดลงก็ทำให้ราคาทองคำนะก็ดีดตัวขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะตอนนี้นะครับในเชิงเทคนิคแล้วนะครับก็เป็นจุดที่ราคาเนี่ย ได้ย่อลงมาทดสอบบริเวณใกล้ๆแนวรับนะแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้ถึงบริเวณ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ถึงประมาณ สองพันสามร้อยสิบสอง นะครับก็เป็นโซนแนวรับเดิมนะหรือว่าเป็นดีมานด์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถลงมาในโซนนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นจุดที่เราสามารถจะเข้าไปเทรดเก็งกำไรฝั่งขาบายได้ครับ ซึ่งเป้าหมายยังคงเดิมนะที่ให้ไว้ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า จนถึงประมาณ สอง พันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยถ้าราคานะครับไม่สามารถผ่านไปได้ก็มีโอกาสร่วงลงอีกครั้งหนึ่งได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเกิดทำไฮขึ้นมานะหรือว่าทะลุโซนนี้มาได้นะครับก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือบริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะจนถึงประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับอันนี้ก็ต้องดูว่า ราคาเนี่ยจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถัดมาไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับก็ปิดบวกวันนี้นะครับโดยตลาดเนี่ยยังได้ปัจจัยหนุนนะครับจากการที่ คาดการณ์ว่าอุปอุปทานน้ำมันนะครับในตลาดโลกจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตึงเครียดทางด้านภูมิศาสตร์ในตะวันออกกลางและยุโรปนะ ทีนี้นักลงทุนนะก็ยังกลยังกังวลนะครับว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนนะครับอาจจะลุกลามกลายเป็นการทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบ และอาจส่งผลให้อิหร่านนะครับก็เข้าร่วมทำสงครามดังกล่าวด้วย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตะวันออกกลางนะครับ นอกจากนี้นะครับราคาน้ำมันเนี่ยยังได้แรงหนุนจากรายงานที่กลุ่มกบฏฮูตีได้ทำการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดง และได้ส่งโดรนหลายลูกนะครับพุ่งเป้าโจมตีเรือที่ท่าเรือไฮฟาของอิสราเอล โดยกบฏฮูตีนะซึ่งครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในเยเมนนะครับยังคงเดินหน้าโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงโดยเฉพาะเรือที่มุ่งหน้าไปยังอิสราเอล เพื่อแสดงจุดยืนเคียงข้างชาว ปาเลสไตน์ในการทำสงครามกับอิสราเอลในฉนวนกาซานะครับ ส่วนสถานการณ์ในยุโรปนะครับก็รายงานระบุว่ารัสเซียเนี่ยกำลังพิจารณาลดความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสหรัฐ ในกรณีการทำสงครามกับยูเครนซึ่งการลดความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียและบรรดาชาติตะวันตกทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในความตึงเครียดก็ทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นมาจากแนวรับวันนี้ที่ประมาณ แปดสิบจุดสามเจ็ด นะครับเป้าหมายยังคงเดิมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามจุดสามเจ็ด จนถึง แปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ นะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายแรกนะครับที่ราคาจะขึ้นมานะถ้าเกิดว่าราคาไม่ผ่านเนี่ยอาจจะย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ดัชนีดาวโจนส์ก็ปิดบวกเหมือนกันนะหลังสหรัฐนะครับเปิดเผยข้อมูลทางเศรษฐกิจ จี ดี พี นะฮะซึ่งการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ สหรัฐนะครับก็จะเป็นปัจจัยผลักดันให้เฟดนะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนอกจากนี้นะครับสหรัฐยังเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะก็ลดลง หกพัน รายนะสู่ระดับ สองแสนสามหมื่นสามพัน รายในสัปดาห์ที่แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขทางคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพัน รายนะครับก็ในทางทางเชิงเทคนิคแล้วนะครับก็ยังคงเห็นว่าราคาเนี่ยพยายามที่จะดันราคาขึ้นต่อนะครับพยายามจะดันขึ้นต่อทีนี้เนี่ยในระยะสั้นนะครับก็มองที่บริเวณ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาไม่ผ่านในจุดนี้เนี่ย อาจจะทำให้ราคาร่วงลงมาที่บริเวณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสาม ได้นะครับแต่ถ้าผ่านขึ้นไปนะแล้วหลุด สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับก็อาจจะ ขึ้นไปได้ถึง สี่หมื่นหกสิบเอ็ด นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสองจุดนะครับในในวันนี้นะในเชิงเทคนิคนะครับส่วนข่าวตามตารางนะครับวันนี้ก็ จะมีประกาศนะครับเกี่ยวกับ พี ซี อี นะนักลงทุนก็จับตาการเปิดเผยอยู่นะซึ่ง นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าดัชนี พี ซี อี ทั่วไปรวมถึงหมวดอาหารและพลังงานจะปรับตัวขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม เมื่อเทียบกับรายปี นะครับก็ยังคงเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนและคาดว่าดัชนี พี ซี อี พื้นฐานนะหรือว่า Core พี ซี อี เนี่ยไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะหลังหลังจากที่ เดือนพฤษภาคมนะเทียบเป็นรายปีเนี่ยนะเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนนะครับ จากตัวเลขนะครับจากตัวเลขนะครับก็คาดการณ์ว่าอาจจะทำให้ ดอลลาร์นะครับอาจจะอ่อนค่าลงได้นะครับเพราะว่าตัวเลขที่ออกมานั้นน้อยน้อยกว่าครั้งก่อนด้วยนะนี้ก็ต้องดูว่าตัวเลขที่ออกมานะจะมากกว่าที่คาดการณ์หรือไม่นะถ้าเกิดว่ามากกว่าคาดการณ์อาจจะส่งผล ดีกับดอลลาร์ก็ทำให้ราคาทองคำร่วงลงได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งก็เฝ้าระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ